คาร์ไบโปรดักต์รีวิวสวยสวยอีกคัน อันนี้คิวของตรงเชฟนะครับใครนี้ใครใช้เชฟอยู่นะครับนี่ นะเชฟนะครับดูลา แม็กนะครับนี่นะโฉมนี้ใช้ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะครับจนถึง สองพันสิบเก้า นะครับนะคันนี้เข้ามาทำหุ้มเบาะทำเบาะแคปแล้วก็ปูพื้นครบเซตนะครับหุ้มเบาะเราทำงานแบบสวมแต่เราตัดใหม่ตรงรุ่น นะครับนี่รถเชฟเนี่ยนะฮะดูคล้ายๆกับรถอีซูนะครับตรงเบาะแต่ว่าตัวเบาะเชฟนี่ก็จะใหญ่กว่าฉะนั้นเวลาเราตัดเย็บเนี่ยเบาะเชฟเนี่ยเราจะทำตรงเชฟโดยตรงนะครับถ้าบางคนก็อาจจะเอาของอีซูไปใส่แต่เราไม่นะครับของเราคือตัดตรงรุ่นเพราะเบาะเชฟเนี่ยก็จะมีอยู่สองขนาดนะครับมีเบาะใหญ่กับเบาะเล็กนะครับนะถ้าใคร ฟังอยู่นะครับนะเอาของอีซูมาใส่มาใส่ได้แต่ว่ามันบีบทำให้เบาะเสียทรงไปแต่ถ้าของทางร้านเราเราจะตัดตรงรุ่นของเชฟโดยเฉพาะเลยนะครับนี่คือหุ้มเบาะแบบสวมงานตัดใหม่ตรงรุ่นนะครับสำหรับรถเชฟ นี่ครับผมถ่ายให้ดูอย่างชัดเจนอย่างช้าๆนะครับเห็นนะฮะนี่งานส่งมอบกับลูกค้าโดยตรงไม่ใช่งานตัดแต่งมาเพื่อที่จะถ่ายคลิปไม่ใช่นะครับเราใช้ด้ายไนล่อนนี่ นี่ครับ จุดแตกต่างงานของร้านคาร์ไบเราไม่ใช่เอาด้ายเย็บผ้ามาเย็บเบาะหนังเราใช้ด้ายไนล่อนนะครับสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะเส้นใหญ่ๆนี่เนี่ยอย่างนี้เลยนะครับคุณภาพ เกรดสูงนะครับด้านหลังเราก็ทำกระเป๋าเป็นสองข้างนะครับนี่ซ้ายขวาเปิดให้ดูด้านในก็จะเป็นหนังลามิเนตลามิเนตคืออะไรนี่อย่างนี้ครับลามิเนตคือการรีดด้วยความร้อนนี่อย่างนี้นะครับนะ หนังหนาหนึ่งมิลเต็มคือประเภทอย่างนี้นี่นี่ดูความหนานะครับเนี่ยตรงปลายเล็บผมนี่แล้วก็มีฟองน้ำเกรด เอ ห้ามิลนะแล้วก็ผ้าทีคอร์ดสามอย่างสามชั้นกระบวนการคือลามิเนตคือการรีดด้วยความร้อนประกบลงไปเป็นแบบนี้ข้างหลังมีผ้าทีคอร์ดใช้กันทนทนไม่ยุ่ยนะครับถ้าทั่วไปประหยัดนะเขาจะใช้สปันบอลฟองน้ำเกรดถูกบางๆอ่าอ่าสังเกตง่ายๆข้างหลังนี่จะยุ่ยนะครับแต่ถ้าของเรานี่เราใช้อย่างนี้ให้เห็นเลยขูดกันได้เห็นจะจะความหนาถ่ายกันได้เห็นจะจะอย่างนี้นะครับให้ท่านคุ้มค่าเงินนะครับนี่คือหุ้มเบาะงานของทางร้านคาไบเรานะครับมาเบาะแคปฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะฟองน้ำฉีดเป็นยังไงนี่เป็นแบบนี้นะครับนี่ข้างหลังใส่เป็นพนักพิงเอียงนะครับนะใส่อยู่ในรถแล้วเป็นแบบนี้นะครับนี่เสร็จแล้ว วัตถุดิบเป็นอย่างนี้ครับนี่วัตถุดิบเราเป็นอย่างนี้นี่ฟองน้ำฉีดเป็นอย่างนี้ครับ นี่นะฮะ นี่ครับข้างหลังก็จะเป็นโครงเหล็กแบบนี้นะฮะนี่นี่นี่นะครับนะแล้วก็มีแยกตัวนั่งตัวพิงฟองน้ำฉีดเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ฟองน้ำตัดแปะนะครับไม่ใช่ฟองน้ำอัดนะครับนี่คือฟองน้ำฉีดที่ขึ้นโมมาลิขสิทธิ์ของเราแต่ผู้เดียวนะครับในประเทศไทย นะเวลาเราใส่ไปในรถปุ๊บเราสามารถเปิดเอาเครื่องมือได้นี่เปิดเอาเครื่องมือแบบนี้ครับนะเปิดจากข้างหลังมาข้างหน้านี่อย่างนี้ครับนี่นะฮะ อย่างนี้ครับเวลาเปิดเอาเครื่องมือนะครับ นะสามารถที่จะเปิดได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับนี่นะฮะ ซ้ายขวาเปิดได้ตลอดนะครับอันนี้อาจจะ
ติดติดแก่
ติดติดตุ๊กแกดึงนิดนึงต้องใช้แรงนี่อย่างนี้นะฮะแล้วก็แงบลงไปนะครับนี่ นะครับตบลงไปอย่างนี้สองฝั่งนี้เปิดได้ตลอดนะครับ ใส่แล้วแคบหรือไม่นะครับอ่ะให้ช่างขึ้นลองขับดูนะครับความสูงของช่างเนี่ยเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบห้า
อ้าวร้อยหกสิบห้าเหมือนนั่งขับรถจริงนะครับอ่าเลื่อนให้ให้ตรง ตามที่เราถนัดที่สุดเวลาเราขับรถนะครับสำหรับคนความสูงร้อยหกสิบห้าโอเคเสร็จแล้วเรามานั่งข้างหลังนะครับ อ่าว่าโอเคไหมนะครับ นี่คือสภาพใช้งานจริงๆนะครับอ่าอ่าเอาเข่าให้ดูนะครับนี่ถ้าความสูงอยู่ร้อยหกสิบห้าก็นั่งก็จะสบายๆนะครับแต่ในการออกแบบของทางร้านคาร์ไบโปรดักต์เนี่ยนะครับเรา คุณพ่อขับภรรยานั่งข้างลูกนั่งหลังถ้าความสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเนี่ยก็จะนั่งพอดีพอดีนะครับแต่ถ้าตัวสูงนั่งข้างหลังหนึ่งร้อยแปดสิบแนะนำมานั่งฝั่งนี้เพราะฝั่งนี้สามารถเลื่อนเบาะไปได้ นะครับนี่คืองานของทางร้านเวลาเราออกแบบเป็นอย่างนี้นะครับหลังเอียง นะหลักการเดียวกันเวลาเราตั้งเบาะขับรถให้ถนัดเนี่ยเห็นไหมครับฝั่งโน้นกับฝั่งนี้เนี่ยฮะช่างเนี่ยตั้งไว้ใกล้เคียงนะครับผมปรับไว้ใกล้เคียงความสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้ามุมเอียงขนาดนี้แต่ถ้าจะให้สบายก็ต้องเอียงมากกว่านี้แต่ในพื้นที่แคบเนี่ยมันจำกัดฉะนั้นเราจะให้เอียงมากตัวนี้ก็จะเลื่อนมามากมันจะทำให้แคบเกินไปเราเลยใช้จุดที่มันเหมาะสมคือให้มันแมทกัน สามีครับภรรยานั่งข้างลูกนั่งหลังความสูงไม่เกินหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับนั่งสบายๆถ้าความสูงกว่าก็มานั่งฝั่งนี้นะครับนี่คืองานเบาะแคบฟองน้ำฉีดขึ้นรูปของคาร์ไบโปรดักต์มาพร้อมกับปูพื้นนี่ปูพื้นของทางร้านเรานี่เราจัดเข้าเซตกันเลยนะครับเราตัดลงแนวนี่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 แนวนี่เราตัดให้ลงแนวตามเบาะแคบทุกคันนะครับมาที่ร้านนี่เราจัดการให้หมดนะแล้วก็สามารถที่จะถอดล้างได้นี่เส้นใยนี่นะครับนี่นะให้ช่างถอดให้ดูปุ๊บปุ๊บ เนี่ยนี่ตัวเสริมข้างนอกนะครับเราก็สามารถเอาไปเคาะล้างดูดฝุ่นได้ตัวในไม่จำเป็นต้องถอดแล้วพอเสร็จแล้วก็เอาไปล้างเสร็จก็เอามาใส่กลับคืนอย่างเดิม ข้อดีของงานของทางร้านจุดลักษณะพิเศษคือ ตัวหนังที่เราใช้ตัวนี้นะครับเป็นหนัง พี วี ซี เกรด A เกรดเดียวกับตัวทำเบาะฉะนั้นท่านไม่ต้องห่วงเรื่องความทนทานเพราะเราคำนึงถึงประโยชน์ที่ท่านได้รับเนี่ยคุ้มค่าเงินมากที่สุดนะนะเราคำนึงถึงจุดนี้นะครับบางคนเอ๊ะทำไมของเหมือนเหมือนกันสินค้าคล้ายๆกันทำไมของคุณราคาสูงกว่าต่างกันนิดหน่อยแต่ในมุมกลับกันเนี่ยนะครับเราให้งานคุณเนี่ยคุ้มค่าไม่ใช่ซื้อมาแล้วก็เอามาทิ้งเหมือนเบาะแคบบางเจ้าอ่ะนะครับซื้อเป็นแบบมาตั้งวางพอตั้งวางไปปุ๊บใช้ไปไม่เท่าไหร่เบรกก็หล่นมีปัญหานั่งก็เมื่อยแคบก็แคบยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับเสียเงินซ้ำซ้อนกันลูกค้ามาถอดกันเยอะแยะนะครับเราก็เลยทำคลิปอันนี้ออกมาให้ท่านดูนะครับว่า คุ้มค่าเงินที่ท่านเสียนะครับนี่นะฮะแล้วก็เรื่องสีสันรูปแบบของการเย็บ นะเอาที่เราชอบเพราะว่าการชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับบางคนชอบเขียวชอบดำชอบแดงชอบน้ำตาลเราจัดให้ท่านได้หมดนะครับแค่มาเลือกนะแล้วก็ระบุเลยชอบเป็นแบบนี้นะเราก็จะจัดการให้กับท่านนะครับให้สบายใจที่สุดแล้วก็คุ้มค่ากับเงินท่านมากที่สุดเลยนะครับร้านเราอยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้าเราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานจอดรถสะดวกสบายนะครับมีห้องรับรองลูกค้านี่นะครับ นี่นะลูกค้ามาถึงก็รอหรือถ้าสั่งไว้ก่อนนะครับมาถึงใส่เลยไม่ต้องรอนานนะครับใช้เวลาชั่วโมงกว่าๆเราทำเสร็จ แต่ถ้าท่าน walk in มาเลยนะครับก็ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับเราก็จัดการให้ท่านได้เราทำเร็วที่สุดแล้วในวงการนะครับ เบอร์โทรศัพท์ร้านนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ นะครับหรือว่าทาง ไลน์ แอดนะครับมีแอดนำหน้า ซี เอ อาร์ เก้า เก้า ซี เอ อาร์ เก้า เก้า นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ